สวัสดีครับบคู่เดี่ยวพกพานะครับวันนี้อยู่กับ เก้าสิบ โลปูพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อด้วย Streetworkout อี พี สี่ นะครับผมก็สำหรับเป้าหมายของ อี พี สี่ นะครับเราจะเน้นไปที่การพัฒนาท่าออกกำลังกายนะครับแล้วก็เพิ่มสองท่าออกกำลังกายนะครับเพื่อพัฒนาตารางฝึกนะครับเพื่อเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตารางฝึกของเรานะครับผม
โอเคครับวันนี้อยู่กับตารางเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักนะครับโดยใช้เทคนิคการพัฒนาท่าฝึก วันนี้เดี๋ยวจะให้อาจารย์เสือนะครับฝึกท่านอนขนานดึงหลังนะรอบนี้เรามาดึงหลังกันแล้วนะ อี พี สี่ เนี่ยท่านี้นะครับจะพัฒนาไปเป็นดึงหลังแล้วนะจับคว่ำมืออาจารย์ เริ่มจากขนานพื้นบาร์อยู่ระดับเอวก่อนแล้วก็เพิ่มเทคนิคการดึงลองดึงเกร็งค้างก่อนเซตแรกเกร็งค้างนะผมนับให้สิบนับ เกร็งตัวก่อน เกร็งหลังขนานพื้นเออ กดบาร์ระดับเอวดึงแล้วก็พยายามกดบาร์ระดับเอวด้วยดึงขึ้นดึงขึ้นงอแขนอะงอแขนงอแขนเออนั่นแหละ สอง สามกดบาร์ระดับเอวด้วยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเค โอเค ก็เซตแรกประมาณนี้นะ
กดบาร์ระดับเอวขึ้นมาพี่เอาเอาเอวขึ้นมาให้เท่าเสาเนี่ยเหรอใช่ไหมพี่หรือไง
อะไรนะ
เอาเอวดันเอวขึ้นมาให้เท่าเสา
ใช่ใช่เอวมันจะอยู่ระดับเสาตรงนี้พอเห็นอยู่ใช่ปะ
เออเห็นอยู่
มันคือมันจะกดใช้ปีกไงแต่ว่าถ้าเราเราเกร็งไว้เฉยๆมันจะใช้แขนแล้วก็ใช้ช่วงหน้าอกอะในการคุม มามามา เซตอ่าท่าที่สองนะครับในในเซตที่สามรอบนี้ก็ยังอยู่เกร็งค้างนะเดี๋ยวให้อาจารย์เสือเกร็งค้างก่อนเดี๋ยวเราเพิ่มเวทไปถึงดึงเลยพ่อสอนแป๊บนึงลูก
ขอว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ เซตที่สองกดก่อนอาจารย์เออคุมฟอร์มก่อนเอวบาร์ระดับเอวอ่ะแล้วดึง นั่นแหละค้างก่อนหนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด กดบาร์ระดับเอวอีกนะแปด เก้าโอเค ยอดยอด เดี๋ยวเซตที่สามนะครับผมจะให้อาจารย์เสือลองดึงขึ้นลงเลย แอนอกด้วยอาจารย์แอนอกด้วยแอนอกแล้วก็หมุนแขนแบบเมื่อกี้มันมันคลายได้เออ ถามก่อนอาจารย์ นี่ก็ตามหาอาจารย์เคนนะครับเคนคนแปลร่างนะครับอาจารย์เสือตามหาใครอะ เคนหายไปใช่ไหมหาเฟซไม่เจอใช่ไหมผมเจอข้างใน TikTok นะครับเซตสามเซตสาม เซตสามเดี๋ยวรอบนี้เราจะเพิ่ม weight เพิ่มหนักเป็นการฝึกดึงขึ้นแล้วนะ อาจารย์ต้องเริ่มเออต้องเริ่มแบบนี้ก่อนอ่ะดึงเลยลองดึงดูกี่ทีสอง สามอันนี้อาจารย์เสือยังกดบาร์อยู่ระดับเอวไม่ได้นะตอนดึงขึ้น ห้าปะหก อาจารย์เอ่อพับสะบักหลังแอนอกเยอะๆหน่อย เออ นั่นแหละ อืมจริงน่าจะแอนตัวขึ้นไม่ได้อีกนะครับฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเราพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับให้รู้ความถูกต้องก็พอจบเซตสามแล้วนะ แล้วก็เพิ่มเวทเพิ่มหนักมานะครับจากเกร็งค้างเป็นเป็นเริ่มดึงแล้วแต่ว่าฟอร์มดึงยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เดี๋ยวก็น่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตามความแข็งแรง ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับเซตที่หนึ่ง
แขนงอป่ะ
ใช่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 อาจารย์อันนี้เราจะเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักมานะ อ่าสำหรับท่าแรกลองดูเหลี่ยมอาจารย์เสือนะครับอันนี้อาจารย์เสือยังดึงแบบใช้ปีกช่วยออกแรงอยู่นะเพราะแกนอนดึงมานาน ความเคยชินของกล้ามเนื้อนะครับมาทำให้กล้ามเนื้อหลัง ยังทำงานน้อยอยู่เดี๋ยวจะสาธิตเทคนิคใช้กล้ามเนื้อหลังนะครับให้ดูอาจารย์เสือผมเมื่อกี้เหลี่ยมของอาจารย์เสือนะครับในการดึงมันจะเป็นอย่างนี้ เราต้องพยายามเกร็งให้ตัวเราตรงแบบนี้นะ ลองสังเกตดูก้นผมจะชี้ลงพื้นอย่างนี้เลยก้นจะไปชี้ลงไปข้างหน้าอย่างนี้ก้นชี้ลงพื้นอย่างนี้แล้วก็ยกขา โอเคเดี๋ยวเรามาให้อาจารย์เสือแก้นะครับอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะ นั่งดึงก้นเออนั่นแหละ แล้วลองยกขาเออ หลังแขนก็ทำงานเยอะขึ้นนะครับโอ้โหดูเหมือนกำลังบักเลย แต่พุงแน่นมาก ในท้องไม่มีอะไรนะมีแต่เบียร์ เหล้ากับเบียร์นะ กี่ทีอาจารย์เสือเซตสองสิบโอเค อันนี้ก็เป็นท่าเพิ่มเวทมานะครับจากสี่ท่านะตอนนี้น่าจะเป็นห้าท่าแล้ว
ผมนอนดึกติด
เอาต่อไปเป็นเซตที่สามนะครับสำหรับท่าที่สองนะครับที่เราเพิ่มเวทเพิ่มมานะครับท่านี้ อันนี้ก็เป็นท่าฝึกพัฒนากล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับแล้วก็หลังนะครับ แล้วก็บวกกับแกนลำตัวนะตอนยกขา อาจารย์เสือแล้วลองยกขาลอยโชว์สักสิบนับไหมไหวปะ สองข้างเอง <laughs> ยกแบบเข่าแตะอกได้ปะลองยกแบบเข่าแตะอกได้ปะ โอเคโอเคพอพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มมาหลังเจ็บมือ เจ็บมือนะ
ปลาหมดแรง
โอเคโอเคโอเค ต่อไปเป็นท่าที่สามนะขนานพื้นยกเข่า เกร็งค้างนะ เดี๋ยวผมจะนับให้อาจารย์เสือเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้จะเพิ่มเป็นสิบสองนับนะอุ้ยเซเซ มีเซตัวตัว เริ่มเลยเริ่มเลยอาจารย์ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ มาเลยอีกข้างหนึ่งหนึ่งสองสาม สี่เข่าสูงอาจารย์ห้า หก เจ็ดเข่าสูงอีกแปด เก้าสิบวันหลังต้องเริ่มข้างซ้ายก่อน เริ่มข้างซ้ายก่อนไม่งั้นมันจะหมดแรงไว เดี๋ยวเซตสองสิบสองนับนะไม่ใช่สิบนับ กั้นใจหน่อยเบาๆใช่ไหม เฮ้ย ยืนอย่างนี้แล้วเหมือนผอมเลยเหมือนหุ่นมาเลยจาน เซตสองเซตสอง ตัวสิบสองนับนะอาจารย์ยกเลย หนึ่งข้างซ้ายก่อนเดี๋ยวหมดแรงอีก หนึ่ง สอง สาม สี่นะเขาเขาเขาห้า หก เจ็ดตอนหายใจออกอ่ะยกเข่าสูงสูงแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกข้างหนึ่งมาเร็วเร็วหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกสูงสูงนี่เจ็ด แปดเก้าโอเคจานโอเคอะไรนะ
สองไง
ยกเลยยกเลยยกเลย หนึ่งสองสิบสองนะสาม สี่โฟกัสเข่าสูงนี่ห้าเออแล้วจะอายุพุงไหมเนี่ยหก เจ็ดท่องไปเลยพุงแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสูงสูงสิบสองอีกข้างมาเลยมาเลยจานมาเลยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเออเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเค แจ๋วเนี่ย โอเคครับก็สำหรับอันนี้เป็นท่าที่เท่าไหร่แล้วจานท่าที่สี่ บิดเอวแตะศอกนะครับยี่สิบครั้งขนานพื้นบิดเอวแตะศอกอันนี้เป็นท่าที่เพิ่ม weight เพิ่มหนักมานะเราเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านะ ก็คือท่านี้นะครับ ท่านี้ก็จะ เป้าหมายการฝึกของท่านี้นะก็ฝึกโฟกัสกล้ามเนื้อท้องข้างนะแล้วก็แกนลำตัวนะครับบวกกับการใช้งานกล้ามเนื้อขาแกนลำตัวแขนหลังนะครับเพื่อให้พลังงานเอ่อเพื่อให้ร่างกายเราใช้พลังงานแบบต่อเนื่องนะครับผม มองอะไรเพลินๆและลิ้นพันกันเลยโธ่ ยี่สิบยังไงอาจารย์ นับซ้ายขวาอาจารย์นับซ้ายขวาถูกแล้วถ้านับซ้ายขวาพอเรานับซ้ายขวานับหนึ่งนะ ถ้าพรุ่งนี้ต้องพยายามกั้นใจทำนะครับดูดูอาจารย์เสือนั่นจะเมื่อยขาจากคราวที่แล้วนะ ไปหลงกลในโก้ฝึกตารางขามานะ โอเคโอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเซตสองนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะนับให้อาจารย์เสือนะหนึ่งสองสาม สี่ดูฟอร์มสวยมากห้า หกจานต้องเร็วเจ็ดกั้นใจแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ต้องเร็วสิบสิบห้า ห้าสี่สาม สอง หนึ่งโอเคสุดยอดสุดยอด จานตอนทำนี่หุ่นกระชับดีมากนะ อาจารย์เสือก็รู้สึกว่าเริ่ม firm ขึ้นแล้วนะ เริ่มเริ่ม firm ดูบ้างแล้วนะ ดูหน้าท้องด้านหน้านี่ชัดเจนมากนะครับถึงมาเพิ่ม บิดเอวด้านข้างนะเพราะด้านข้างนี่ยังไม่ ยังไม่ค่อย firm หรือว่ากระชับขึ้นมากเท่าไหร่นะครับไขมันไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับกินเรื่องพายุขนาดนี้นะครับมันลงยากอยู่แล้วตอนนี้ก็เน้นพัฒนากล้ามเนื้อตามตารางไปเรื่อยๆก่อนกั้นใจเลยกั้นใจเลยเซตสุดท้ายนี่พักประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะครับ ยังไม่ซีเรียสมากนะเรื่องการพัก เรื่องการพักเนี่ยอาจจะฝึกไปอีกสักหนึ่งรอบนะหนึ่งรอบการพักก็ประมาณสองอาทิตย์นะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบบิดเอวเยอะๆเลยสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอีกห้าที่ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งโอเคโอเคจานแจ๋วแจ๋ว สวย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  โอเคก็ต่อไปเป็นวิดพื้น street workout นะครับผม ยังอยู่ที่วิดพื้น street นะ อันนี้ก็ถามว่ามีเพิ่ม weight เพิ่มหนักอะไรไหมก็ไม่มีนะนอกจากเกร็งท้องให้เยอะมากคือจารย์เสริญเกร็งท้องอีก เออ ขึ้นดึงสะบักไปเลยดึงสะบักหลังเลยเออเดี๋ยวเราฝึกหกสูงต่อมีคนรอดูเยอะมาก โอ้โหดูดิจารย์เสืออยากให้ไปดูคลิป อี พี หนึ่งแล้วเกิน ว่าพุงเยอะนะดูพุงกับตัวนี่แทบจะขนานกันแล้วพอมาท่าวิดพื้นนะครับ เป็นไงกล้ามเนื้อที่สร้างมานะครับดึงไขมันอาจารย์เสือกระชับได้ดีมากๆนะ โอ้โหดูท่าแบบอย่างเท่เดี๋ยวไปแคปหน้าจอลงเพจหน่อย กางแขนให้อาจารย์เสือกางแขนให้ หงายมือดิอาจารย์เออเท่หน่อย ที่นี่บราซิล ชุดสอง สิบสองแล้วนะอาจารย์เราเพิ่มเป็นสิบสองแล้วอย่าลืม เก่งหน้าท้องโฟกัสไปที่เก่งหน้าท้องเยอะๆเราไม่เน้นลงลึกอะเน้นเก่งท้องตอนดันขึ้นเนี่ยอย่าให้ท้องหลุดอาจารย์ เก่งท้องให้แข็งเลย กันใจน้อย กัดฟันเก่งท้อง ถ้าเราวิทย์แบบท้องไม่ขยับเนี่ยร่างกายมันใช้พลังงานเยอะกว่าอย่าไปเน้นลงลึก เราต้องการฝึกเพื่อผอมอาจารย์ยกเข่ามาแตะอกกันนี่ เออเนี่ยเก่งท้องแบบนี้เลย เก่งท้องแบบตอนยกเข่าแตะอกอ่ะ ไม่ไม่ไม่แค่ยกมาลองเก่งท้องเฉย เออเนี่ยเก่งท้องแบบนี้เอาขาลง เออไปเลยอาจารย์นี่แหละ สุดตอนลงนี่ก็ต้องเก่งให้สุดเลยเออการจ่ายไปสามแล้ว สี่เออท้องนิ่งอย่างนี้เลยเนี่ยห้า โอ้ยฟอร์มนิ่งเลยเนี่ยจานหกนิ่งอยู่เจ็ดเก่งท้องอีกนิ่งอยู่แปดทีอุ้ย เก้าอุ้ยยังโหด สิบอีกสอง ดูหลังเหลืองนี่แบบตึงหมดเลยจาน โอ้ยเฮ้ยไอ้ฟอร์มเมื่อกี้ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจานมีพื้นฟอร์มเมื่อกี้สวยเลย <laughs> เหมือนวิ่งไง <laughs> วิ่งไงใช้ใช้กล้ามเนื้อทั้งตัววิ่งแทนอ่ะ โอเครอบนี้มาท่าสุดท้ายนะครับของตารางบาร์นะกระโดดขนาดพื้นอ้าชิดนะ ยี่สิบห้านะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบจานนมหน้าหน่อยสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนมหน้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสุดยอด สุดสุดสุดกั้นใจหน่อยจานเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้พักแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สามนิดนึงชนมือทีครับจาน สู้สู้ โอเคต่อไปเป็นที่สองนะครับขนาดพื้นกระโดดอาชิตนะอาจารย์เสือพยายามคุยกับผมให้นานนะเพื่อที่จะได้พักนานแต่ว่าผมจับเวลาไว้นะ ใช่ป่ะอาจารย์ เริ่มเลยเริ่มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเก่งท้องเยอะสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเอาแรงไปเก่งท้องยี่สิบอีกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า สุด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 จานสุดแล้ว
มีความสุขกับการกิน
<laughs> มามามาจานมาหนึ่งสองจานเก่งท้องเยอะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจานนับเองเลยสิบเมื่อกี้จานเสือสองเซตแรกนะครับเก่งท้องน้อยมากนะเซตนี้พยายามคุมหน้าท้องนะครับลองสังเกตดูนะตัวนี่จะนิ่งเลยนะเวลาฝึกกระโดด เร็ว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 โอเค โอเคก็จบไปแล้วครับตารางบาร์คู่ ท่าสุดท้ายนะเป็นท่าที่หก ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับจานเสือ โอเคโอเคประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับผม
เริ่มเริ่มเริ่มยุ่งไหม เดี๋ยวเหล้าก็ขึ้น <laughs> กินเหล้าคืนนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิม
ไป